สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 27 นะคะ กันยายน 2566 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ Tower นะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องอกตกใจนะคะ เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดหรือสิ่งที่คิดไม่ถึงนะคะ แล้ว Tower ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยนะคะ อย่าเวียงอย่าวีนอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลดีนั่นเองนะคะไพ่ Tower นี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าฟืนไฟนะคะนะ ของร้อนๆน้ำร้อนลวกแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ9ถ้วยกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์ยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ ช่วงนี้กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนด้วยนะคะนะบางคนอาหารเป็นพิษนะคะ เรียกว่าดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ The Empress นะคะ เห็นไหมอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์น้ำหนักตัวขึ้นนะคะนะไขมันเบาหวานจะถามหานะคะ หาเวลาออกกำลังกายบ้างรีแลกซ์ตัวเองบ้างนะคะ วันนี้ดูเหมือนไพ่จะเตือนในเรื่องของคำว่าสุขภาพนะคะ กับชาววันอาทิตย์ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์วันนี้นะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกินกินทานในสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ต่อสุขภาพต่อร่างกายตัวเองนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ มันจะทำให้ผ่อนคลายคลายเครียดเป็นการรีแลกซ์ตัวเองนะคะนะ เรียกว่าทำให้รูปทรงนะคะนะสวยขึ้นแล้วก็สุขภาพร่างกายนะคะ ดีขึ้นสุขภาพใจก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนอาจจะต้องรื้อต้องค้นเอกสารเก่าๆขึ้นมาเคลียร์แก้ไขใหม่ เรียกว่าการงานนี้หัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุนะคะนะทำให้เกิดเรียกว่าเสียหายนะคะนะพังนะคะทำให้การงานบางสิ่งบางอย่างมันติดขัดหยุดชะงักไปนั่นเองนะคะทำงานต้องตั้งสตินะคะ ชาววันอาทิตย์ในวันนี้ไม่อย่างนั้นงานจะเข้านะคะ ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เรียกว่าการงานมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี การค้าการขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าหาเก่งนะคะนะการเงินนี่เรียกว่ามีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายที่มากอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ หรือบางคนการเงินอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณแม่นะคะ จากคุณพ่อนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าจูงมือกันไปกินไปทานนะคะ จูงมือกันไปอ้วนนั่นเองนะคะนะเรียกว่าชาววันอาทิตย์มีความสุขกับการกินการทานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่ ชาววันอาทิตย์นะคะนะถ้าใครที่มีแฟนเป็นชาววันอาทิตย์ถ้าเมื่อไหร่ที่แฟนคุณอารมณ์ไม่ดีนะคะ พาเขาไปทานข้าว พาเขาไปหาของอร่อยๆเลยนะคะ มันจะทำให้เขาเรียกว่ามีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็หายจากอาการโกรธหรือว่าโมโหได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่ามักจะมีแต่คนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันนะคะคนที่ตั้งครรภ์นะคะนะระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใครที่อยากจะต้องตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของคำว่าช่องคลอดมดลูกนะคะ ท้องยากแท้งง่ายด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าปัญหาอุปสรรควันนี้ดูเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีนะคะ ก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งนะคะ แต่ก็ต้องลุยแต่ก็ต้องสู้เนาะด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่เตือนในเรื่องของงานนะคะนะเรียกว่างานเข้านะคะนะอาจจะเกิดการงานเข้าได้นั่นเองนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้เช้ามาขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ภายในบ้านพรของท่านเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดนะคะ หรือเช้ามาอาจจะมีในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายก็ได้นะคะ เรียกว่าจากหนักก็จะผ่อนคลายเป็นเบาลงนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข9มีเลข3และเลข7นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ราชินีไม้เท้านะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงานการติดต่อการพูดคุยการเจรจาการค้าขายนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่เก่งฉลาดสติปัญญาดีนะคะ มีความรู้รอบด้านเหมือนกันนะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดได้ ค้าขายได้งานเซลล์ได้งานติดต่อประสานงานได้นะคะ หรือว่าเป็นเลขาก็ได้นะคะ เรียกว่าราชินีไม้เท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะนะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่อยู่ไม่ค่อยติดเก้าอี้นะคะนะไปติดต่องานนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่คาดหวังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ บริวารลูกหลานอาจจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ หรือไพ่พระสังฆราชอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะไพ่ใบนี้นะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะนะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาได้นะคะ งานจิตอาสาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่พระนี่เรียกว่า จะเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนานั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสิ่งต่างๆ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บางคนนี้อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ การต่อสัญญากันเกิดขึ้นด้วยค่ะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน การค้าการขายนะคะ วันนี้นะคะ การค้าการขายต้องเรียกว่าดูแลเอาใจใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของลูกค้าด้วยนะคะ ดูแล take care ให้ดีนะคะ เรียกว่าการค้าการขายยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะ ส่วนการเงินนะคะ ก็ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ การเงินวันนี้ชาววันจันทร์นะ เรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาและมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ หรือตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะแอบชอบแอบมองใครบางคนอยู่นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณนะ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะนะลำไส้อักเสบปวดท้องนะคะนะดูแลในเรื่องของอาหารการกินนะคะ กินอาหารที่ย่อยง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่ากินอาหารที่รสจัดนะคะ ในวันนี้เนาะเรียกว่าต้องลดในเรื่องของความรสจัดของอาหารลงหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะส่งผลสุขภาพนะคะนะในเรื่องของลำไส้ค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะไพ่ใบนี้นะคะ การงานวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ ก็เรียกว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หวือหวานะคะ ไม่ได้โดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างในวันนี้เรียกว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนั่นเองนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข5และเลข6นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารไพ่7ดาบนะคะนะดูทำอะไรเขาเรียกว่าลับๆล่อๆมีลับลมคมในนะคะไพ่7ดาบดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของการที่ทำอะไรแบบสุ่มเสี่ยงนะคะนะเรียกว่าต้องระมัดระวังการถูกหลอกนะคะนะถูกหลอกล่อถูกโกงถูกหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบขัดแข้งขัดขานะคะหรือการงานบางสิ่งบางอย่างต้องรู้หลบรู้หลีกต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆหาประสบการณ์หาความรู้ให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำราจากออนไลน์นั่นเองนะคะไพ่ Wheel of Fortune อันนี้เรียกว่ากงล้อสมบัตินะคะกงล้อชีวิตนะคะกงล้อโชคชะตานะคะชีวิตคนเราขึ้นได้ลงได้นะคะนะสูงได้ก็ต่ำได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่มีอะไรแน่นอนบางสิ่งบางอย่างมันเหนือการควบคุมการจัดการของตัวเราเพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะหรือ Wheel of Fortune นะคะใครที่กำลังอยากจะได้บ้านอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างบ้านมาปลูกบ้านมาสร้างคอนโดสร้างอพาร์ตเมนต์นะคะดูในเรื่องของการเซ็นเอกสารการลงนามนะคะนะหรือในเรื่องของเรียกว่า คนค้ำประกันอะไรให้ดีก็แล้วกันเนาะไพ่ Hermit นะคะไพ่ใบนี้นะเรียกว่าบางคนนะคะก็เรียกว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะนะ Hermit บ่งบอกในเรื่องของคำว่าความสมถะความเรียบง่ายนะคะนะรวมถึง Hermit นะคะอาจจะมีในเรื่องของการคิดทบทวนนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆนะคะการเรียนรู้นะคะการหาประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะ Hermit นี่เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะหรือการงานในวันนี้บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับงานสายลับงานนักสืบก็ได้นะคะนะเรียกว่าไม่ได้ส่งผลเสียทั้งหมดเลยทีเดียวการงานใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้เรียกว่าการงานมั่นคงดีนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะธุรกิจกิจการนะคะเรียกว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายนะคะก็เรียกว่าไม่ได้เงียบซบเซาเลยทีเดียวนะคะวันนี้อาจจะมีออเดอร์ฟุกๆนะคะนะออเดอร์ปังๆเข้ามาด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะคะแต่ก็ยังโชคดีมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีคำว่าโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะแล้วการเงินนะคะใครที่จะลงทุนทำอะไรนะคะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะอย่าทำอะไรที่มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะคะในวันนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะสับรางให้ไวสับรางให้เร็วนะคะคนโสดดูเหมือนคุณอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนอุปถัมภ์นะคะสุขภาพวันนี้นะคะชาววันอังคารเรียกว่า จะมีปัญหาในเรื่องของเข่าข้อกระดูกนะคะลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะเรียกว่าจะทำอะไรนะคะก็เรียกว่าต้องคิดให้ดีนะคะนะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่านะคะจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุเยอะจะเข้ามาส่งผลหรือจะเข้ามามีอิทธิพลนะคะรวมถึงนะคะเรียกว่าชาววันอังคารคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นความตั้งใจเนอะวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะขอให้คุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจที่แน่วแน่นะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่คาดหวังอยู่ไม่ไกลนะคะแต่เราก็ต้องมีในเรื่องของคำว่าการเรียนรู้การพัฒนานั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข0มีเลข9มีเลข4นะคะสำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธไพ่คิงเหรียญนะคะสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยนะคะนะคิงเหรียญจะเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชนะคะนะหรือนะคะคิงเหรียญจะเกี่ยวข้องกับ ตัวเลขบัญชีนะคะนะการค้าขายได้นะคะการเล่นหุ้นการลงทุนนะคะการงานค่อนข้างจะมีความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาววันพุธนะ10ไม้เท้านะคะก็เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็หนักมันก็เหนื่อยเกินกำลังของเราเหมือนกันนะคะ10ไม้เท้าในงานเยอะนะคะงานยุ่งนะคะบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านกันเลยทีเดียวนะคะและ10ไม้เท้านะคะนะก็เรียกว่าการงานนี้ไม่ว่าจะเป็นงานตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานนะคะ3ดาบนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะนะหรือสิ่งที่เราคาดหวังมันก็อาจจะไม่เป็นดั่งใจหวังนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใดเลยนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะในสิ่งที่เรากำลังรับผิดชอบอยู่หรือในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะคะไพ่3ดาบเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดด้วยอารมณ์เกิดขึ้นนะคะนะหรือ3ดาบมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บปวดใจนะคะทุกข์ใจอึดอัดใจนะคะนะก็เรียกว่าจะทำอะไรวันนี้ให้ใจเย็นๆให้ตั้งสตินะคะนะเรียกว่ามีสตินะคะก่อนการทำงานนะคะนะมีสติก่อนการออกจากบ้านนะคะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีด้วยนะคะแล้วการงานปัญหาสิ่งต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันพุธนะดูเหมือนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงนะแต่มันมีในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่รออยู่มากด้วยเช่นกันนะคะบางใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะวันนี้อย่าลืมบวก1ลบ1นะคะไม่อย่างนั้นมันอาจจะเฉียดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะชาววันพุธนะความรักช่วงนี้นะคะระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวเดิมๆปัญหาเดิมๆนะคะหรือความรักวันนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพชาววันพุธนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บคอนะคะไอมีเสมหะนะคะหรือว่าบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบปอดทางเดินหายใจด้วยนะคะใครที่แบกยกหามของหนักนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่นะคะกล้ามเนื้ออักเสบได้ค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่านะคะนะเรียกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะนะเรียกว่ายังได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างนะคะนะจากคนที่เรารักนะคะหรือไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าสิ่งที่เราคาดหวังมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็อย่าเร่งรีบอย่าเร่งรีบอย่าเร่งร้อนนะคะนะทุกๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะนะเพราะฉะนั้นค่ะใช้เสน่ห์วาจาคำพูดของคุณนะคะนะให้เป็นประโยชน์กับตัวเองนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข0มีเลข3และเลข6ค่ะสำหรับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสห้าไม้เท้าทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวเนาะห้าไม้เท้าหมายถึงการแข่งแย่งนะคะนะการช่วงชิงการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้นะคะ เรียกว่ามันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ The Moon นะคะนะนอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกนอนดื่นนะคะภาวะพะวงลังเลโลเลกังวลใจ บางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานเข้ากะทำงานควงกะนะคะ ถ้าค้าขายช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องค้าขายช่วงเช้ามืดนะคะ ช่วงค่ำๆหรือค้าขายอาหารโต้รุ่งจะส่งผลดีนะคะ แล้ว The Moon นะคะจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่ The Moon เนี่ยข้อเสียก็คือวิตกกังวลนะคะ โรคซึมเศร้านะคะ โรคแพนิคหรือว่าไบโพล่าด้วยนะคะสามไม้เท้าการงานนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางด้วยนะ บางคนเตรียมตัวในเรื่องของการเดินทางรอคอยในเรื่องของการเดินทางอยู่นั่นเองนะคะ แล้วสามไม้เท้านะคะบ่งบอกในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม อันนี้เรียกว่ามีความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมบางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหาบ้างความไม่เข้าใจกันนะคะนะ เรียกว่าทัศนคติความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ทุกอย่างก็ต้องมีในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะนะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆจัดการกันไปนะคะ อย่าใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์นะคะนะ เรียกว่าให้ตั้งสติก็แล้วกันนะคะ แล้วการงานทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ การค้าการขายวันนี้นะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงเนาะ เพราะฉะนั้นบางครั้งการค้าการขายมันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ ช่วงนี้การเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะ ได้มาไม่พอจ่ายนะคะ หรืออาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินสิ่งต่างๆ ภาระนะคะนะที่อาจจะต้องเคลียร์ในช่วงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะเรียกว่ายังจัดการได้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะเหนื่อยนะคะนะ เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันหึงหวงระแวงกันบ้างเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเวลาให้กันอยู่ห่างไกลกันนะคะ บางคู่นะคะ บางคนอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของงานมากกว่าคนรักของคุณทำให้คนรักค่ะอาจจะมีความน้อยใจอยู่บ้างนะคะ หรือว่าเกิดความหึงหวงอยู่บ้าง เกิดความระแวงอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองใครบางคนนะคะ แต่คุณอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดเผยสถานะด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เจ็บตามเนื้อตามตัวนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรนะคะ เรียกว่าต้องประคับประคองไปก่อนนะคะนะเรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆ มันยังดูไม่มั่นคงนะคะนะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าคลื่นลมปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ เข้ามาอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ใจเย็นๆนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นเนาะเรียกว่าต้องตั้งสตินะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ การเงินก็ต้องระมัดระวังนะคะ รัดเข็มขัดให้กับตัวเองนะคะ อย่าไว้วางใจนะคะ อย่าคิดว่าช่วงนี้มีโชคเข้ามาเยอะนะคะ ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะ ไม่อย่างนั้นวันข้างหน้าการเงินอาจจะติดขัดได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข8มีเลข3และเลข2นะคะ ชาววันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่ดาบนะคะไพ่ใบนี้ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะ มักจะมีในเรื่องของคำว่าการกระทำทำให้เห็นมากกว่านะคะ และหนึ่งดาบหมายถึงความสำเร็จนะคะนะ แต่ความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะคะนะ เรียกว่าหนึ่งดาบนี้หมายถึงความมุ่งมั่นนะคะนะที่เข้มแข็งที่แข็งแกร่งนะคะคิงไม้เท้ามีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การงานต้องวางแผนให้ดีจัดการให้ดีนะคะ หรือนะคะคิงไม้เท้าวันนี้อาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบทำให้ชาววันศุกร์อาจจะรู้สึกเกร็งๆกับสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายมานั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะนะหมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ หรือธุรกิจกิจการนะคะ ก็เรียกว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะ การงานวันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ใครตกงานว่างงานหรือรอคอยงานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ การค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าส่วนใหญ่วันนี้จะได้มาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองซะมากกว่านะคะ เรียกว่าการเงินจะมาจากการทำงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานแหววเลยทีเดียวนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนอนาคตมากกว่านะคะ เรียกว่าในเรื่องของความรักวันนี้ดูเหมือนคุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพอาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ปวดเมื่อยอยู่บ้างนะคะ เกิดจากการนั่งนานยืนนานนะคะทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไปนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์วันนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะนะเรียกว่าโอกาสสิ่งดีๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะมีพลังงานบวกที่ดีเข้ามานะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จได้นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข1และเลข1นะคะนะระวังเลขตองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์ Justice นะคะจะทำอะไรต้องรอบคอบต้องจัดการต้องวางแผนให้ดีนะคะ Justice เนี่ยนะคะนะเรียกว่าบางคนนี่ มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะหรือว่าบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับศาลนะคะตุลาการนะคะอาจจะต้องเข้าไปตัดสินปัญหาแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะคะรวมถึง Justice เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะ5ดาบนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะหรือ5ดาบปัญหาอุปสรรคอาจจะมีเข้ามานะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการขัดแย้งการโต้แย้งกันนะคะหรือถ้ามีในเรื่องของการหัวงานประมูลนะคะก็เรียกว่าขาดทีมงานที่ดีนั่นเองนะคะหรือนะคะไพ่5ดาบเนี่ยต้องระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการมีปัญหากับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชานะคะคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะนะเรียกว่า5ดาบนี่ปัญหาอุปสรรคในวันนี้นั่นเองนะคะ7เหรียญนะคะจะคิดลงทุนนะคะนะหรือว่าทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะคะเรียกว่าไพ่7เหรียญเนี่ยนะคะการงานนะคะนะต้องขยันต้องอดทนต้องลุยต้องสู้นะคะนะเรียกว่ามีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเพราะฉะนั้นจัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีนะคะเพิ่มความระมัดระวังนะคะแล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นอยู่บ้างนะคะอะไรที่ตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะนะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะคะในเรื่องของการงานส่วนในเรื่องของการค้าขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะการเงินนะคะเรียกว่าใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะหรือใครที่อยากจะได้รถอยากจะได้บ้านอันนี้อาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมคนซื้อร่วมคนเพิ่มเงินดาวเกิดขึ้นด้วยนะคะ7เหรียญเนี่ยเรียกว่าการเงินส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะจากลำแข้งลำขาของตัวเองซะมากกว่านะคะบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของผลผลิตรายได้นะคะนะเรียกว่าการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเอกสารนะคะพอได้ค่าขนมนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ความรักเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันเนาะรักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพวันนี้อาจจะมีในเรื่องของบ่าไหล่ตึงๆนะคะนะช่วงคอช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะนะเรียกว่าอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบเกิดขึ้นด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะเรียกว่าต้องลุยต้องสู้นะปัญหานะคะนะเรียกว่าเป้าหมายมีเอาไว้ให้พุ่งชนนะคะนะแล้วไพ่ใบนี้ความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่านักรบขุนศึกนะคะวันนี้เรียกว่าอาจจะต้องเจอศึกหนักนะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะคะก่อนออกจากบ้านก่อนการทำงานนะคะอย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรอนะคะนะคุณสามารถที่จะควบคุมได้นะคะยังไม่ได้เกินความสามารถของคุณเลยทีเดียวนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข5มีเลข7และเลข7นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ